แม้ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธาน สานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไป เหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ ตั้งอยู่เลขที่ 467 หมู่ 4 ตำบลวังเหนือ อำเภอวังเหนือ จังหวัดลำปาง สังกัดสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดลำปาง กรมส่งเสริมการเรียนรู้ กระทรวงศึกษาธิการ มีบทบาทและหน้าที่ในการจัด ส่งเสริม สนับสนุนการเรียนรู้ตลอดชีวิต การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตนเอง การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ ให้กับประชาชน ในพื้นที่อำเภอวังเหนือให้ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย อย่างมีคุณภาพและทั่วถึง มีบุคลากรจำนวนทั้งสิ้น 14 คน ภายใต้การบริหารงานของนายภานุวัฒน์สืบเครือ ผู้บริหารสถานศึกษา
สวัสดีครับ ผมนายพลวัฒน์สืบเครือ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ ได้ดำเนินการจัดการศึกษาเพื่อให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง บนเส้นทางสายกลาง3ห่วงคือ ความพอประมาณ มีเหตุมีผล มีภูมิคุ้มกัน ภายใต้2เงื่อนไขคือ ความรู้ได้แก่ ความรอบคอบ รอบรู้ ระมัดระวัง คู่คุณธรรมได้แก่ ความซื่อสัตย์ สุจริต ขยันอดทน สติปัญญา เป็นพื้นฐาน ยึดหลักการตัดสินใจในการดำเนินงาน 3 ด้านคือ ความมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันที่ดี มุ่งให้เกิดความสมดุลและพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ทั้งด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อม และวัฒนธรรม ยึดหลักการพัฒนา 3 ศาสตร์ประกอบด้วย ศาสตร์ชาวบ้านหรือภูมิปัญญา ศาสตร์สากล และศาสตร์พระราชา มีการแบ่งปันเพื่อนำสู่เศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมที่สมดุล และพร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงต่อไป
ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ ได้ดำเนินการจัดการสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา ดังนี้ ด้านที่ 1 บุคลากร 1. ผู้บริหารศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ ได้ส่งเสริมให้จัดการศึกษาตามหลักสูตร การศึกษานอกระบบระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช 2551 โดยมุ่งเน้นการศึกษาโดยยึดผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดการเรียนการสอนให้สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ของสถานศึกษา คือ จัดการศึกษาให้ประชาชนได้รับการศึกษาต่อเนื่องตลอดชีวิต และการศึกษาอาชีพเพื่อมีงานทำอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ มีทักษะการดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อให้เกิดสังคมแห่งการเรียนรู้และพึ่งพาตนเองอย่างยั่งยืน ผู้บริหารศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ ได้ส่งเสริมให้บุคลากรให้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการจัดสรรทรัพยากรที่มีคุณค่าให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อยู่บนรากฐานของจริยธรรม คุณธรรม และพร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงทางวัฒนธรรม จากกระแสโลกาภิวัตน์มีการจัดการเรียนการสอนที่บูรณาการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ อันเห็นได้จากการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปปฏิบัติจนทำให้เกิดผลประจักษ์ต่อบุคลากร ผู้เรียนและสถานศึกษา ผู้บริหารสถานศึกษาได้นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปใช้ในชีวิตประจำวัน มีการดำเนินชีวิตอย่างพอเพียง โดยศึกษาขั้นตอนและกระบวนการ และทำความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้สามารถถ่ายทอดความรู้ ความเข้าใจในเรื่องของหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อย่างถูกต้องเป็นอย่างดี เช่น ในการดำเนินชีวิตส่วนตัวที่บ้านมีการจัดการพื้นที่ในการใช้สอยอย่างคุ้มค่า มีการวางแผนในการจัดการชีวิตเป็นอย่างดี ในด้านการทำงาน มีการวางแผนในการดำเนินงานทุกครั้ง ทุกกิจกรรม รู้จักการเลือกใช้ทรัพยากร และการเลือกใช้คน ให้เหมาะสมกับงาน ส่งผลให้งานที่ออกมาสำเร็จลุล่วงตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ 2. ครู มีการจัดการเรียนสอดคล้องกับสภาพเศรษฐกิจ สังคมการเมือง สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลง และน้อมนำหลักคิดปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาบูรณาการเรียนการสอน ทำให้ผู้เรียนเป็นคนเก่ง คนดี และมีความสุข ตามหลักความพอประมาณ หลักการมีเหตุผล และหลักภูมิคุ้มกัน การจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการด้วยหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่การพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน การจัดการเรียนรู้แบบห้องเรียนและการศึกษาตามแหล่งเรียนรู้ เป็นการสร้างแรงจูงใจในการเรียน ความอยากรู้อยากเห็นและความสนใจ ในการเรียนไปได้โดยง่าย ทั้งยังส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเปลี่ยนแปลงทางพฤติกรรม การใช้สื่อสังคมออนไลน์และเครือข่ายอินเทอร์เน็ต ในทางที่เหมาะสม เป็นประโยชน์และสร้างสรรค์ ยิ่งไปกว่านั้นการฝึกทักษะดังกล่าว ยังเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้เรียน เปรียบเสมือนเป็นตัวกรองที่คอยช่วยให้ผู้เรียน สามารถแยกแยะข่าวสารหรือข้อมูลที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว ให้รับรู้ได้อย่างมีคุณภาพ เช่น แหล่งเรียนรู้ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตทางการเกษตร สพก.อำเภอวังเหนือ โคกหนองนาโมเดลบ้านจำตอง ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทานทองฟาร์ม กลุ่มวิสาหกิจฮอมฮักผ้าทอทุ่งฮี กลุ่มฮักทอ โคกหนองนาโมเดลบ้านห้วยกันทา สุขใจฟาร์ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรอินทรีย์ริมวัง ครูมีนวัตกรรมรูปแบบวิธีการ จัดการเรียนรู้ที่ดีตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง และศาสตร์การพัฒนาต่างๆ ที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพของผู้เรียน ส่งผลให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย มีเทคนิควิธีการในการเรียนรู้ และนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้จริง ครูมีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ที่ส่งผลต่อการจัดการเรียนรู้ และการเสริมสร้างอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง ครูแกนนำได้ขยายผลหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่ครูและบุคลากรภายในสถานศึกษา และภายนอกสถานศึกษา ด้วยนายภานุวัฒน์สืบเครือ ผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ มอบหมายให้ครูแกนนำด้านการขยายผลการถ่ายทอดองค์ความรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษา เพื่อถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับบุคลากรในสถานศึกษา ในฐานะศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาโดยมีกิจกรรมดังนี้ 1. ฐานการเรียนรู้เรื่องขุมทรัพย์ความรู้เปิดประตูปัญญา 2. หนูเดือนเพื่อนดิน 3. ฮอมฮักรักทอ 4. บริหารจัดการชุมชน 5. เกษตรทฤษฎีใหม่ 3. ผู้เรียน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ ได้ดำเนินการจัดทำแผนการลงทะเบียน การเรียนรู้สาระทักษะการดำเนินชีวิต รายวิชาเศรษฐกิจพอเพียงของทุกคน จึงทำให้มีความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ตามมาตรฐานการเรียนรู้ของแต่ละระดับชั้น และปฏิบัติตนให้ดำเนินชีวิตได้อย่างสมดุล พร้อมรับต่อการเปลี่ยนแปลงในด้านวัตถุ สังคม สิ่งแวดล้อมและวัฒนธรรม มีความรู้ความเข้าใจในหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง อธิบายหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงได้อย่างถูกต้อง ซึ่งเห็นได้จากปฏิบัติตนอยู่อย่างพอเพียงในการดำเนินชีวิตประจำวัน 4. คณะกรรมการสถานศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือให้ความสำคัญต่อบทบาทของคณะกรรมการในการสนับสนุนส่งเสริมร่วมคิด ร่วมพัฒนาและร่วมสืบสานการขับเคลื่อนปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา โดยการจัดประชุมคณะกรรมการในการจัดทำหลักสูตรของสถานศึกษา ให้ความเห็นชอบในการอนุมัติแผนงานโครงการต่างๆ ตลอดจนการมีส่วนร่วมส่งเสริมการศึกษาในการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง รวมทั้งร่วมเสนอกิจกรรมโครงการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินงานของสถานศึกษา อีกทั้งช่วยดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษา ร่วมเป็นวิทยากรถ่ายทอดองค์ความรู้ สนับสนุนกิจกรรม การขยายผลของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่ภายนอกสถานศึกษาอย่างเป็นรูปธรรม สร้างความสำเร็จลุล่วงตามวัตถุประสงค์ของกิจกรรมต่างๆ ของโครงการต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านที่ 2 การจัดสภาพแวดล้อมทางกายภาพ 1. ข้อมูลด้านอาคารสถานที่ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ มีอาคารสถานที่ สะอาด ร่มรื่น และปลอดภัย เหมาะสมต่อการจัดการเรียนการสอน มีผู้รับผิดชอบปรับปรุงพัฒนา ดูแลรักษาอาคารสถานที่อย่างชัดเจน มีแผนการปฏิบัติงานโครงการงบประมาณ มีศูนย์รวมข้อมูลของการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา รวมถึงแผนผังแสดงแหล่งฐานเรียนรู้ในโครงการต่างๆ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในสถานศึกษา ครูและผู้เรียนมีส่วนร่วมในการดูแล รักษาสิ่งแวดล้อมในเรื่องอาคารสถานที่ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เช่น แปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ ฐานการเรียนรู้หนูเดือนเพื่อนดิน 2. แหล่งเรียนรู้สิ่งแวดล้อม ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ เป็นศูนย์ที่รวบรวมข้อมูลการขับเคลื่อนหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของสถานศึกษา ที่มีสื่ออุปกรณ์ เนื้อหาสาระ องค์ความรู้ซึ่งได้รวบรวมแหล่งเรียนรู้ทั้งภายในและภายนอกของสถานศึกษา ปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้าน ซึ่งแต่ละที่จะสร้างความรู้ มีบรรยากาศที่ส่งเสริมในการเรียนรู้และกิจกรรม ที่เสริมสร้างให้ผู้เรียนเกิดคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง และการมีจิตสำนึกที่ดี และสร้างแนวทางการปฏิบัติตนที่เป็นพลเมืองที่ดีต่อสังคม และสถาบันหลักของชาติ เช่น ห้องสมุดประชาชนอำเภอวังเหนือ ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ศูนย์เรียนรู้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพผลผลิตทางการเกษตร สพก.อำเภอวังเหนือ โคกหนองนาโมเดลบ้านจำตอง ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงทานทองฟาร์ม กลุ่มวิสาหกิจฮอมฮักผ้าทอทุ่งฮี กลุ่มฮักทอ โคกหนองนาโมเดลบ้านห้วยกันทา สุขใจฟาร์ม กลุ่มวิสาหกิจชุมชนเกษตรอินทรีย์ริมวัง 3. ด้านความสัมพันธ์กับชุมชนและหน่วยงานภายนอก 1. ความสัมพันธ์กับสถานศึกษาอื่น ในการขยายผลการขับเคลื่อน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ผู้บริหารคณะครูนักศึกษาแกนนำขยายผลให้ความรู้ ความเข้าใจในหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ให้กับสถานศึกษาในเครือข่าย ให้ได้รับการประเมินเป็นสถานศึกษาพอเพียงโดยให้ความร่วมมือในการพัฒนาหลักสูตร แผนการจัดการเรียนรู้ บูรณาการตามกระบวนการเรียนรู้ หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง การถอดบทเรียน และให้ความร่วมมือในการขยายผลในการจัดการศึกษา ส่งผลให้สถานศึกษาพัฒนาเป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชน 2. ความสัมพันธ์กับหน่วยงานสังกัดหรือหน่วยงานภายนอกภาครัฐ ภาคเอกชน และชุมชน ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ ได้มีการวางแผนในการสร้างเครือข่ายการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีการประชาสัมพันธ์การสร้างงาน การทำงานร่วมกับชุมชน การมีส่วนร่วมของการส่งเสริมการเรียนรู้ เพื่อการอยู่อย่างพอเพียง ร่วมสร้างเครือข่ายแห่งการเรียนรู้ ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ปราชญ์ภูมิปัญญาชาวบ้านให้เข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมการเรียนรู้ โดยการทำบันทึกข้อตกลง ขอความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ เช่นเกษตรอำเภอ สาธารณสุขอำเภอ สถานีตำรวจ ปราชญ์ชาวบ้านและภูมิปัญญาท้องถิ่น เพื่อสร้างองค์กรในการเรียนรู้ร่วมกัน ก่อให้เกิดการขับเคลื่อน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สู่สถานศึกษา จากการทำงานร่วมกับชุมชนและหน่วยงานภาคีเครือข่าย ในด้านการส่งเสริมการศึกษาและงานการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ทำให้ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือ ได้รับการยอมรับในการดำเนินงานสถานศึกษาพอเพียง ให้เป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาให้ผู้รับบริการ ชุมชน สังคม มีการดำเนินชีวิตที่ดีขึ้น ในการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิต พออยู่ พอกิน พอเพียง แบ่งปัน และเห็นคุณค่าในสิ่งที่ตนเองมีอย่างยั่งยืน ระเบียบการติดต่อศึกษาดูงาน ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ด้วยสถานศึกษาเปิดให้ศึกษาดูงานได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา 08.00 น. ถึง 16.30 น. หยุดทุกวันเสาร์อาทิตย์และวันหยุดนักขัตฤกษ์ หากสถานศึกษาไหนสนใจจะศึกษาดูงาน สามารถแจ้งล่วงหน้าอย่างน้อย 1 อาทิตย์ และแจ้งจำนวนผู้เข้าศึกษาดูงานให้ชัดเจน และหากสถานศึกษาไหนมีความประสงค์จะศึกษาดูงาน ด้านใดเป็นพิเศษสามารถหมายเหตุหรือติดต่อผู้ประสานงานไว้ได้ ด้วยทางสถานศึกษาขอสนับสนุนงบประมาณในการศึกษาดูงาน โดยเป็นค่าสถานที่และค่าวิทยากร โดยมี 2 หลักสูตรคือ หลักสูตรครึ่งวันจำนวน 500 บาท หลักสูตร 1 วันจำนวน 1,000 บาท ค่าเครื่องดื่มและอาหารว่างจำนวน 35 บาทต่อมื้อ ค่าอาหารกลางวันแบบกล่อง หัวละ 50 บาท ค่าอาหาร 2 อย่างนะคะ และค่าอาหารกลางวันแบบบุฟเฟ่ต์หัวละ 80 บาท มีอาหาร 2 อย่างและผลไม้ 1 อย่าง สามารถติดต่อสอบถามได้ที่ 054-279-249
จากการที่ศูนย์เรียนรู้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงระดับอำเภอวังเหนือ ได้ไปส่งเสริมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องให้กับชุมชนบ้านทุ่งฮีทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ ดังนี้ครับ เรื่องของ หมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียง หรือว่า หมู่บ้าน อยู่เย็นเป็นสุขประจำปี 2565 และที่สำคัญอีกอันหนึ่งก็คือของกลุ่มหอมฮักรักทอ บ้านทุ่งฮี โดยวิทยากรของกลุ่มคือนางสมพรใจคำได้รับรางวัลประเภทภูมิปัญญาปราชญ์ดีเด่นระดับ ภาคเหนือ ระดับที่ 2
จากการที่ศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาได้นำความรู้ไปขยายผลยังชุมชนในพื้นที่ส่งผลให้หมู่บ้านจำตอง หมู่ 15 ตำบลร่องค้ออำเภอวังเหนือจังหวัดลำปาง ได้รับคัดเลือกเป็นหมู่บ้านด้านเศรษฐกิจพอเพียง หมู่บ้านอยู่เย็นเป็นสุข นอกจากนี้บ้านจำตองยังได้รับคัดเลือกให้เป็นหมู่บ้านชุมชนต้นแบบในด้านการจัดการบริหารจัดการขยะ จากองค์การบริหารส่วนตำบลตำบลร่องเคาะค่ะ